คอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตของคุณบี้
ค่ะ
เลิฟไม่กลัวกลัวไม่
อ่า
love นี่อันนี้เป็นภาพซ้อมคอนเสิร์ตนี่ต้องบอกว่าแขก
ค่ะ
คือท่ากระดกหน้าอกแกนี่
โอ้
คือแขกรับเชิญแน่นด้วยนะคะ มีทั้งพี่นกสินใจนะคะ คุณ
อืม
เอ่อโตโน่คุณแกรนเดอะสตาร์ค่ะ
อืม
ก็สามารถไปให้กำลังใจคุณบี้ได้วันที่สามกรกฎาคมนี้ค่ะ
จอยถ้าบี้เชิญไปรับเชิญไปไหม
อุ๊ยเป็นเกียรติมากเลยนะ
เต้นไหวไหม
สู้ค่ะเต้นเต้นไม่ไหวแต่ใจสู้ค่ะ
สู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้
ก็ดูพี่นกสินใจเต้นสิแบบสุดๆเลยนะคะ
โอ้โหถ้าพี่นกไปถ้าจอยไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปเต้นด้วยกันนะ Look Like Love
เต้นด้วยนะ จอยนะไม่ใช่พวกเรานะ
ไปไปด้วยกันเนี่ย
โอ้โห
ประชันกับน้องบี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
จากนั้นหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์และแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็ได้มาเล่าถึงความพร้อมในคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะถึงนี้ ซึ่งงานนี้หนุ่มบี้เองเขาก็บอกว่าเขาพร้อมเต็มที่แล้ว และก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกกับคอนเสิร์ตของเขาค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นที่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้นะครับ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับ ตอนนี้ก็ซ้อมกันไปเต็มที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าขาดแค่การประกอบร่างสคริปต์หรือว่า <laughs> ประกอบร่างทั้งร่างคอนเสิร์ตแล้วก็ร่างคนซ้อมด้วยนะฮะต้องถามพี่นกครับ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
ได้
เต้นผิดหมดเลย แต่ก็สนุกค่ะส่วนใหญ่คอนคอนเสิร์ตนี้จะ เน้นความสนุกนะเพลงเต้นจะค่อนข้างเยอะมากก็คือแบบอยากให้ทุกคนมาสนุกกันมากกว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกเราก็ เป็นส่วนหนึ่งของละครที่เพิ่งจบไปใช่ไหมคะข้ามเวลาหารักก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้ด้วย
ครับ
ออกอาการปลื้มเป็นอย่างมากครับ เพราะขนาดเพิ่มรอบการแสดงเป็น สาม รอบแล้ว แต่บัตรก็ขายไวจนแทบหมดเกลี้ยงสำหรับคอนเสิร์ตเลิฟไม่กลัวกลัวไม่เลิฟของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว ซึ่งล่าสุดหนุ่มบี้และบรรดาแขกรับเชิญพิเศษอย่างพี่นกสินใจ โออนุชิต แกรนเดอะสตาร์และโตโน่เดอะสตาร์ก็ออกมาวาดลวดลายโชว์สเต็ปแดนซ์ชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าชมแล้วต้องมันกระจายอย่างแน่นอน เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะมีการแสดงจริง โดยหนุ่มบี้ก็เผยว่าขั้นตอนต่างๆของคอนเสิร์ตตอนนี้ก็เกือบจะเรียกได้ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขาดก็แต่การประกอบร่างสคริปต์เท่านั้น ซึ่งทุกคนก็ได้ฟิตซ้อมกันอย่างหนักเพราะคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะมีครบทุกอย่างทั้งเด็ก เอฟเฟกต์และสลิง รวมถึงแขกรับเชิญคนพิเศษที่หนุ่มบี้ขออุบเอาไว้ก่อน เพื่อจะเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูในคอนเสิร์ตจริงครับ
เมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นที่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้นะครับ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับตอนนี้ก็ซ้อมกันไปเต็มที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าขาดแค่การประกอบร่างสคริปต์หรือว่า <laughs> ประกอบร่างทั้งร่างคอนเสิร์ตแล้วก็ร่างคนซ้อมด้วยนะฮะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
ใช่
เต้นผิดหมดเลย แต่ก็สนุกค่ะส่วนใหญ่คอนคอนเสิร์ตนี้จะ เน้นความสนุกนะเพลงเต้นจะค่อนข้างเยอะมากก็คือแบบอยากให้ทุกคนมาสนุกกันมากกว่าค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็น ที่ได้เต้นกับพี่บี้ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอนเสิร์ตของพี่ชายผมผมเต็มที่ครับ
ถ้าใครอยากดูของแปลกก็มา
ครับผมก็มาครับครับผม
ครับ
เป็นแดนเซอร์เก่ามาก ไม่ได้ขึ้นเวทีมาค่อนข้างก็สัก สอง ปีตั้งแต่เอ่อ This Is It ของ Michael นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ขึ้นของพี่บี้ครับ ก็รู้สึกโอ้ยตื่นเต้น
แขกรับเชิญทุกคนก็ตอนนี้เต็มที่ครับ นี่นี่ยังขาดพี่ละเก้าอีกคนหนึ่งวันนี้ติดภารกิจยังไม่มานะครับ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญแอบซ่อนอุบเอาไว้นะครับ ว่าก็จะไปเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตที่นู่นด้วยนะครับ ครั้งนี้บอกว่าที่เขาบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนะฮะตอนนี้เรามีครบยกเว้นสัตว์
คิดว่าบัตรเต็มเกือบทุกรอบเกือบทุกรอบแล้วล่ะ เต็มเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ เป็นแฟนคลับพี่บี้แล้วก็จะมาร่วมสนุกกันในคอนเสิร์ตก็ฝากด้วยนะคะ พวกเราก็ จากข้ามเวลาหารักนะคะ ก็จะสนุกเต็มที่แล้วก็หวังว่าก็จะมีความสุขเหมือนที่ติดตามเราดูละครนะ
คอนเสิร์ตในครั้งนี้นอกจากหนุ่มบี้จะมีเซอร์ไพรส์คนดูแล้วเจ้าตัวเองก็ยังโดนเซอร์ไพรส์ซะเองด้วย ก็เพราะว่าแฟนคลับชาวจีนของหนุ่มบี้ได้ยกโขยงกันมาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้มากมายเช่นกันครับ
มีมีครับมีครับเขาเขาเขาฝากแฟนคลับที่เมืองไทยจองบัตรมาหลายที่นั่งอยู่เหมือนกันครับ เราก็ขอบคุณทางจีนด้วยนะครับ ที่เขาเรียกว่ายกพล ยกพลกันมานะครับรวมกลุ่มรวมก้อนกันมาขอบคุณจริงๆครับเป็นปลื้มมากๆครับ
ขอขอบคุณเป็นภาษาจีนได้ไหม
ขอบคุณเสีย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 ชาวจีนทุกๆคนนะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเสียเสีย
ขนาดวันซ้อมยังจัดเต็มขนาดนี้แล้ววันจริงจะขนาดไหนสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรก็คงต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะครับเพราะว่าบัตรกำลังจะหมดแล้วจริงๆเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมหนุ่มบี้ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยก็ทั้งหล่อน่ารักและเอาใจเก่งมีอารมณ์ขันสักขนาดนี้จะไม่ให้แฟนๆ look like love ได้ยังไงล่ะครับหนุ่มบี้
Confirm ว่าคอนเสิร์ตเลิฟไม่กลัวกลัวไม่เลิฟมันเกินร้อยแน่นอนค่ะ เพราะแค่ซ้อมนะคะ หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ก็ยังจัดเต็มสักขนาดนี้ โดยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างนกสินใจ โออนุชิต แกรนและโตโน่เดอะสตาร์มา dance เป็นเพื่อนแบบ non-stop กันเลยละค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นที่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้นะครับ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับ ตอนนี้ก็ซ้อมกันไปเต็มที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าขาดแค่การประกอบร่างสคริปต์หรือว่า <laughs> ประกอบร่างทั้งร่างคอนเสิร์ตแล้วก็ร่างคนซ้อมด้วยนะฮะ
ส่วนเจ้าของคอนเสิร์ตอย่างหนุ่มบี้ก็ยิ้มไม่หุบ เพราะมีแฟนเพลงตีมวยจากเมืองจีน บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาดูหน้าหล่อๆของนักร้องขวัญใจโดยเฉพาะค่ะ
มีมีครับมีครับเขาเขาเขาฝากแฟนคลับที่เมืองไทยจองบัตรมาหลายที่นั่งอยู่เหมือนกันครับ เราก็ขอบคุณทางจีนด้วยนะครับ ที่เขาเรียกว่ายกพล ยกพลกันมานะครับรวมกลุ่มรวมก้อนกันมาขอบคุณจริงๆครับเป็นปลื้มมากๆครับ
ขอขอบคุณเป็นภาษาจีนได้ไหม
ขอบคุณเสีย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 ชาวจีนทุกๆคนนะ ขอบคุณมากมากๆเลยขอบคุณเสียเสีย
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าหนุ่มบี้จะระเบิดความมันในวันที่ แปด เก้า แล้วก็ สิบ กรกฎาคมนี้แล้ว แววว่าบัตรคอนเสิร์ตใกล้หมดเต็มทีแล้วละค่ะ